คราวนี้เรามาดูในเรื่องของการ ฟังก์ชันต่างๆของตัวกล้องกันนะฮะ เข้า แอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปนะครับ ตัวกล้องถ่ายรูปเองเนี่ยก็จะมีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังสามารถเลือกสลับกล้องได้นะฮะ ปรับ เราเป็นกล้องหน้า หลัง ตัวโฟกัส ตัวนี้สามารถซูมได้นะ ซูมถอยซูมถอยได้ แล้วก็ ปรับแสงนะฮะ สว่างมืด ก็มีเรื่องของแฟลชนะครับ ลดตาแดงปิดหรือเปิดแฟลชได้ นี่มาดูขนาดภาพนะครับ สูงสุดก็ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ต่ำสุดก็ คิว วี จี เอ นะครับ โฟกัสก็เลือกได้ว่าจะเป็นอัตโนมัติ macro หรือว่า ใช้เป็น Face Detection นะครับ หรือว่าจะกำหนดเองก็ได้ ถ้าเป็นกำหนดเองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือ สามารถ กำหนดเองได้ ตรงนี้ไม่ขึ้นมาให้กำหนด โฟกัสรูปภาพ อืม กำลังหาอยู่นะว่าโฟกัสอ๋อขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากกำหนดเองนี่ก็สามารถ เลื่อนกำหนดโฟกัสได้นะ นี่นะ โฟกัสใกล้โฟกัสไกล เลื่อนได้นะฮะ จะลองถ่ายเป็น macro ดูนะ ถ้าเป็น macro นะครับมันจะยังไม่ชัดนะครับ แต่ว่า ถ้ากดชัตเตอร์ไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะชัดขึ้นนะครับ โหมดภาพนะก็จะสามารถเลือกได้เป็นอัตโนมัติรูปคนทิวทัศน์กีฬาพระอาทิตย์ตกหรือว่ากลางคืนนะ ไอ เอส โอ ก็มีตั้งแต่เนี่ยพัน มีตั้งแต่อัตโนมัติจนถึงแปดร้อยนะครับ สมดุลแสง เอฟเฟกต์สีนะครับ ตั้งเวลาถ่ายภาพ โหมดช็อตนะ ถ่ายต่อเนื่อง ช็อตนอกโฟกัสนะครับ ช็อตนอกโฟกัสเป็นไงเดี๋ยวลองดู ก็จะเป็นช็อตที่ ชัดตรงกลางนะครับ แล้วก็ข้างๆตรงนี้เบลอหมดนะครับ มีโหมดโหมดอื่นๆอีกนะครับ ก็จะมีทั้งโหมดภาพถ่ายภาพยิ้มนะครับ ก็ยิ้มยิ้มปุ๊บก็จะถ่ายนะครับ ช็อตสวยงามนี่ก็จะทำให้ผิวดูสวยงามขึ้นนะครับ โหมด Art Shot นะครับ ลอง เลือกถ่าย Art Shot ดูมันดูจะรูปจะออกมา art ขนาดไหน ที่ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะ art โหมด คร่าวๆแล้วกันนะครับ ความละเอียด การป้องกันการสั่นไหวนะครับ การแสดงภาพตัวอย่าง เสียงชัตเตอร์นะ แท็กตำแหน่งของ จี พี เอส นะครับ แล้วก็เลือกที่เก็บได้ ทีนี้มาดูในเรื่องของวิดีโอกันบ้าง ก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ ก็จะมี ขนาดให้เลือก สามารถถ่ายกล้องหน้าได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก็ ซูม ซูมเพิ่มลดได้เหมือนเดิม แฟลชได้นะ ขนาดวิดีโอก็เลือกได้ตั้งแต่ Full เอช ดี นะครับ ที วี วี จี เอ คิว วี จี เอ ไปจนถึงเล็กสุด คิว ซี ไอ เอฟ นะครับ สมดุลแสงก็ ปกตินะครับ เวลาที่บันทึกก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นปกติก็คือไม่ไม่จำกัดเวลาหรือว่าจะส่งเป็น เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบ วิ ความละเอียดเลือกที่บันทึกเสียงด้วยหรือเปล่า ก็รีวิวแล้วก็ที่เก็บอย่างนี้มาลอง ทดสอบ นี่ทดสอบการถ่ายใช่ไหม ถ้าถ่ายแบบ Full เอช ดี นะครับ ก็สามารถซูมได้ขณะถ่าย ดูเหมือนว่าจะมีจะไม่สามารถผลักได้นะครับ ก็ในเรื่องของโหมดกล้องก็มีเพียงเท่านี้นะครับ